สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆเล่นเกมภาพตัดต่ออาเซียนกันนะคะ
ค่ะ เด็กๆก็จะได้ชุดภาพตัดต่ออาเซียนแบบนี้ไปคนละ1ชุดนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันดูนะคะ
ภาพตัดต่อที่เด็กๆจะได้ไปนะคะ จะเป็นภาพแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าภาพตัดต่อของเรามีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ เด็กๆนับตามคุณครูไปเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 ได้ทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาคละให้ภาพนะคะอยู่สลับกันนะคะ แล้วเด็กๆก็เริ่มนำมาต่อใหม่นะคะ ให้อยู่ในถาดสี่เหลี่ยมสีเขียวนี้นะคะ เด็กๆดูนะคะว่าภาพเอาไหนมาก่อนดีนะ อันนี้ดีกว่านะคะ ให้เด็กๆดูรายละเอียดของภาพนะคะว่าภาพเด็กคนนี้นะคะใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ น่าจะอยู่ตรงไหนเอ่ย มีตาสัญลักษณ์ของอาเซียนด้วยนะคะคุณครูได้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีธงชาติแบบนี้อยู่นะคะ ก็มาดูว่า เห็นไหมคะ มีธงชาติเหมือนกันเลย ที่อยู่ติดเสื้อเด็ก ติดที่อยู่หลังเสื้อเด็กผู้ชายเนี่ยนะคะ ต่อมาก็จะมีสัญลักษณ์อาเซียนค่ะ นี่นะคะ ก็นำมาต่อกันเลยค่ะ คราวนี้ก็จะสังเกตนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ใส่หมวกแหลมๆนี่นะคะ เป็นแล้วก็มีตาสัญมีธงสัญลักษณ์ของประเทศเวียดนามอยู่ด้วยนี่นะคะ และอันสุดท้ายนะคะ มาต่อกันแบบนี้นะคะ เราก็จะเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเรานำภาพตัดต่อมาต่อแล้วก็จะได้เป็นภาพแบบนี้นะคะ ภาพก็จะมีเด็กๆนะคะ 10 คนนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง 10 ประเทศนะคะ ยืนล้อมรอบตาสัญลักษณ์อาเซียนค่ะ นี่นะคะ พอเราต่อเสร็จแล้วก็จะได้เป็นภาพแบบนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เล่นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เด็กๆลองไปเล่นกันดูนะคะ